และต้องบอกว่าครั้งนี้เป็น premiere MV นะครับ ได้รับชมกันก่อนใครเลยสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดฮิวใจนั่นเองครับทุกคน แน่นอนนะครับ วันนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ฝากด้อมน้องเนยทุกคนนะครับ เข้าไปถล่มวิวกันใน YouTube Butterbear ได้เลยนะครับ 2 ทุ่มคืนนี้นะครับ ติดตามกันได้เลย โอ้โห กองทัพน้องหมีอยู่ตรงนี้แล้ว จะอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปเหรอครับ จะไปไหมฮะ เอายังไงดีฮะ พอรวมกันน่ารักมากเลยครับ พอแยกตัวขนลุกไปหมดเลยฮะ ว้าว น่ารักมากครับ น้องเนย น้องเนย อุ้ยชุดนี้ก็น่ารัก น่ารักไหมครับ น่ารักมาก วันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆเลย ทุกคนมีความสุขไหมครับ น้องเนยมีความสุขไหมครับ มากๆเลยใช่ไหมครับ ความสุขวันนี้เป็นยังไงครับ น้องเนย เยอะมากเท่าโลกเลย ความสุขของน้องเนยใช่ไหมครับ มันอิ่มความสุขจนจะทนไม่ไหว มันจะล้นออกมาทางปาก นอนตะแคงไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู <laughs> เป็นแบบนั้นไหมฮะทุกคน น้องเนยครับ ซ้อมมานานไหมครับสำหรับโชว์ในครั้งนี้ที่จะมาฝากกับแฟนๆในครั้งนี้ฮะ ซ้อมนานเลยเนาะแล้วก็ทำออกมาได้ดีใช่ไหมครับทุกคน ดีมากๆเลย ตั้งใจมากๆเลย ตั้งใจที่จะทำโชว์นี้มาฝากแฟนๆทุกคนปรบมือให้ดังกว่านี้ได้ไหมฮะข้างหลังด้วย เพราะน้องเนยอยากให้ทุกคนมีความสุขใช่ไหมครับ ใช่นะครับ เก่งไหม เก่งมากๆให้น้องเนยได้ไหมฮะ 1 2 3เก่งมากมากเก่งมากมากเก่งมากมากเย้ นอกจากน้องเนยจะจัดเต็มให้กับด้อมน้องเนยทุกคนแล้ว วันนี้ต้องบอกว่าคนที่รักน้องเนยที่นี่ ก็มีของขวัญพิเศษมาให้น้องเนยเช่นกันนะครับ น้องเนยพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วหันหลังได้เลยครับน้องเนย และนี่คือของขวัญจากแฟนๆครับ รักน้องเนยไม่เจ็บเลยสักวัน และนี่คือแฟนโปรเจคต์ที่น่ารักมากๆเลยครับ ส่งเสียงให้กับน้องเนยอีกสักครั้งได้ไหมครับทุกคน ถือเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้ น้องเนยจะขอถ่ายรูปกับทุกๆคนเลยครับ มาหมีทุกคนพ่อหมีแล้วก็ด้อมน้องเนยทุกคนเลยนะครับ เชิญช่างภาพได้เลยครับ เชิญครับ